สวัสดีครับผม อรุณสวัสดิ์เช้านี้ครับทุกท่านครับ วันนี้เป็นวันหยุดวันที่ 13 ตุลานะครับ วันพิเศษของพวกเรา ชาวไทยนะครับ เนื่องในวันดีๆอย่างนี้นะครับวันสำคัญอย่างนี้นะครับผมก็เลย จะแบ่งปันอะไรให้กับพี่น้องสักหน่อยนะครับ ก็จะเป็นแบ่งปันแหนแดงครับวันนี้จะมีอยู่2เจ้านะครับ ก็เตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะลง นะครับเดี๋ยวจะลงตักให้นะครับ ก็ มาทำเป็นว่าบาปน้ำกำไรครับ เวลาไปขอหมูกัน <laughs> ให้หมูตักให้นะครับ ให้หมูตักให้แล่นไปเอานะครับเวลาหมูขอหมูก็เลยให้ตักให้นะครับก็ไม่เป็นไรครับ ก็เพื่อเพื่อนพี่น้องน้อยกว่านี้ได้อย่างไรนะครับก็จะแบ่งกันไปเล็กๆน้อยๆนะครับคนละประมาณถุงหนึ่งนี่แหละประมาณโลกว่าๆเพราะผมก็เพาะในบ่อเล็กๆนะครับ แบ่งปันกันไปครับ ก็ค่อยไปขยายไปอะไรเอา วันนี้จะแบ่งปันให้2ท่านนะครับท่านแรกก็จะเป็น น้องชายนะครับเป็นน้องชาย ในวันปกติวันธรรมดาเงี้ยแต่ในเวลางานก็จะเป็นเจ้านายนะครับเป็นเจ้านาย ก็ รักใคร่คุ้นเคยกันมานานนะครับตั้งแต่สมัยไปสอบ ระดับ9อะไรด้วยกันตอนนี้ท่านเป็นเจ้านายไปแล้วนะครับส่วนอีกคนนึงก็จะเป็นเพื่อนรักนะครับ เพื่อนรักนี่ก็เป็นเจ้านายครับ เพื่อนผมน้องผมเป็นเจ้านายทั้งนั้นครับ เพื่อนรักผมก็เป็นนายอำเภอนะครับก็ ทำโคกหนองนาด้วยกันนะครับก็แบ่งปันกันไป นะครับมีอะไรก็คุยก็แบ่งปันส่วนใหญ่เราก็จะคุยกันในกลุ่มหรือในไลน์ ส่วนตัวนะครับ เพื่อแบ่งปันเพื่ออะไรไปนะครับ วันนี้ก็จะ สำหรับน้องชายเนี่ยก็จะตัก ไว้แล้วเพื่อนรักผมอีกคนหนึ่งที่เป็นเจ้านายโดยตรงผมเนี่ยก็จะมารับ ไปส่งให้นะครับเนื่องจากว่าเป็นวันเดียวก็จะพาครอบครัวไปพักผ่อนไป ชิลๆกินกาแฟอะไรผมจะฝากไปให้นะครับ ส่วนเพื่อนรักอีกคนหนึ่ง ก็ยามเช้าก็จะมีกิจกรรมนะครับจิตอาสาอะไร ตามภาษาในอำเภอครับ ก็ตามหน้าที่ของนายอำเภอ ส่วนพนักงานระดับ ต้นอย่างผมก็จะพักผ่อนแล้วก็เดี๋ยว มีอะไร ก็ฝากไปให้กันนะครับ ของเพื่อนผมเนี่ยผมจะไปฝากให้ที่ใกล้ๆเนี่ยแล้วก็บ่ายๆเพื่อนกลับมาจาก งานจิตอาสางาน ประจำก็จะมาแวะเอานะครับส่วนผมก็จะ หลังจากนี้เสร็จนะครับ ก็จะ รอคุณภรรยาที่ไป วันนี้ไปฉีดวัคซีนให้ กับ ลูกเรียนนะครับนักเรียนสามเณร ก็บ่ายๆก็จะพากัน เกลานะครับไปเที่ยวโคกหนองนาซะหน่อยนะครับไปดูว่าเป็นยังไง เดี๋ยวขออนุญาตแบ่งปันก่อนนะครับ สักหน่อยเพื่อนจะมารับแล้วนะไปดูบรรยากาศกันครับ อันนี้ขี้วัวนะครับ ขี้วัวเป็นปุ๋ยนะครับ เรียบร้อยครับ ก็แบ่งกันไปคนละเล็กละน้อยนะครับ ไปขยายนะครับ ปกติผมก็จะตัก อาทิตย์ละประมาณเข่งหนึ่งครับ ตักแล้วก็เอาไปลงไว้โคกหนองนาที่บ้าน นะครับ ส่วนที่นี่ก็ให้เขาขยายต่อนะครับ ผมพิสูจน์ดูแล้วมันจะแมทกันพอดีครับ ระหว่างตักไปเข่งหนึ่งแล้วก็ปล่อยไว้สัปดาห์หนึ่ง เขาก็จะขยายได้พอดีเต็มบ่ออีกทีนะครับ ก็จะตักสามารถตักได้อีกอาทิตย์ละครั้งนะครับ นี่ก็ได้ประมาณเข่งหนึ่งฮะ เข่งที่ผมตักเมื่อกี้นะครับเข่งดำนะครับ ก็อาทิตย์หน้าก็จะตักได้อีกครับ แบ่งปันกันไปครับ บางอย่างก็ ไม่ต้องซื้อหาครับ ช่วยเหลือกันไปนะครับ เพื่อสร้างโลก เพื่อ สร้างความน่าอยู่ และสร้างสัมพันธภาพที่ดีในหมู่พวกเรานะครับ ยังอยู่ในชุดเดิมครับ ชุดเมื่อวานเนื่องจากผมเป็นคนที่ ชอบแบบนี้ครับ ถ้าใส่ชุดไหนนอนก็ตื่นเช้ามาก็จะทำงาน ทำงานแล้วก็ ทำไม่จบแล้วก็ ซักผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้า ตอนเย็นก็เปลี่ยนอีกชุดใหม่นะครับ ก็จะเป็นชุดที่สะดวกสบายง่ายๆนะครับ แบ่งปันมีความสุขทุกท่าน ในวันสำคัญอย่างนี้นะครับ ในวันพักผ่อน ในวันที่ ระลึกถึงในหลวงร.9 ในหลวงในดวงใจของเรานะครับ ก็มีความสุขทุกท่านครับ พี่น้องชาวไทย และก็พี่น้องชาว ลาวเพื่อนบ้านเรานะครับ ปลอดภัยห่างไกลโควิด สวัสดีครับ.